กินข้าวด้วยกันครับ กะเพราเนื้อไข่ดาวครับ ร้านเดิม
ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ใส่ปลานิดหนึ่งครับ แปดโมงพอดี เช้ามาอีกรอบหนึ่ง
ไม่ว่าปลายทางของคุณจะอยู่มุมไหนของโลก เราก็สามารถส่งสิ่งของไปถึงปลายทางได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะส่งของขวัญแทนใจ หรือส่งของขาย Go Inter ก็สามารถทำได้ง่ายๆครับ ไปรษณีย์ไทยพร้อมให้บริการระหว่างประเทศ ไม่ว่าจุดหมายจะส่งไกลแค่ไหน ก็ถึงมือผู้รับรวดเร็วแน่นอนครับ ด้วยบริการฝากส่งและนำจ่ายที่ครอบคลุมมากกว่า สองร้อย ปลายทางทั่วโลก กับบริการที่ตอบสนองได้ทุกความต้องการ ทั้งเอกสาร จดหมาย จนถึงของชิ้นใหญ่ สองร้อย กิโลกรัม บริการ e-package รับรองการค้าระหว่างประเทศ และธุรกิจ e-commerce คุ้มค่าราคาประหยัด ส่งได้สูงสุด สอง กิโลกรัม บริการ อี เอ็ม เอส World ส่งด่วนระหว่างประเทศ คิดค่าบริการตามน้ำหนักจริง ไม่มีบวกเพิ่ม พร้อมบริการนำจ่ายถึงมือผู้รับแบบ Door to Door ส่งได้สูงสุด สามสิบ กิโลกรัม และบริการ Courier Post ส่งด่วนพรีเมียมด้วยมาตรฐานระดับสากล
เผ็ดครับ
พร้อมดำเนินพิธีการศุลกากรแบบเบ็ดเสร็จ ส่งได้สูงสุดถึง สองร้อย กิโลกรัม ทุกบริการสามารถตรวจสอบสถานะสิ่งของได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่าน ไลน์ at Thailand Post หรือแอป Track and Trace
ร้อนครับ
พยายามตรวจสอบเรื่องทุกอย่างด้วยตัวเอง โดยเฉพาะเรื่องบัญชี ถ้ามันรู้ว่าแปดทำความผิดจริง มันจะไม่ช่วยอีกเหรอ
ตอนนี้อำนาจอยู่ในมือเราสองคน ทำอย่างที่แกทำดีแล้ว
ถ้าแกไม่ไว้ใจก็ไม่ต้องมาเรียกฉันว่าลูกอย่านะพี่สา ถ้าพี่สาเขารู้พี่ทำแบบนี้เขาจะรู้สึกยังไงอะพี่
ที่ทำอยู่เนี่ยก็เพื่อมันนั่นแหละ
เกมรักคืนพรุ่งนี้ ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus
มหัศจรรย์มหาศาลนครแห่งใหม่ มหัศจรรย์มหาศาล The More Life บางกะปิบางแคเปิดแล้ววันนี้
เผ็ดครับ
เราสามสิบแปดนาฬิกาสามนาทีนี่จะรายการกับผมแล้วก็ไบร์ท
เดี๋ยวก็เจอกันครับสามนาทีแล้วครับ